เรียบร้อยหลุดเรียบร้อยหลุดหมดเลย
หลุดแล้ว
สัตว์เอ้ย
หลุดเหรอ
หลุดแล้ว อืม
โอ้โหหยาบ
ใครหลุดอีกป้ามเหรอ
ปาล์มหลุดอีกแล้วเหรอ
อืม
เวรกรรม
โคตรเศร้า
เฮ้ย
โคตรเศร้า
น้ำตาจะไหล
ไอ้เหี้ยผมมาอยู่คนเดียวเลยนะตรงกลางเนี่ยโอ้โหแหลกแหลกจัด
เดี๋ยว
เลิกเล่นละ
เลิกเลยบอกแล้วให้เปลี่ยนเน็ตดี
เออเปลี่ยนเน็ตก่อนเดี๋ยวค่อยมาเล่น
ๆโอเค
หมดอารมณ์แล้วอ่ะ
<laughs> ผมโดนยำตีนอยู่คนเดียวอยู่ตรงกลางเนี่ย
อืม
เอ้ยคิงคอบบ้าอุตส่าห์กดดีห้าล้านมันนะแม่งเออแดกมาแล้ว อยู่ไหนกันอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมกำลังเร่งแดงอยู่
โอเคโอเค
ไปแล้วไปแล้ว
มามามา ไม่มีนิดรถเกาะด้วย
กลางเต็มเลยอ่ะ
ใจเย็นนะ ล่วงแล้ว
โอ้โห ลบลบแดงไอ้คิงเข้าบ้านแล้ว
อมยิ้มว่ะ โอเคยิงอยู่โอ้ยแม่งหลบอมยิ้มว่ะบัฟเด็กเปลี่ยนเป็นอมยิ้มว่ะเปลี่ยนชื่อว่ะ
โอ้โห ขนาดเยอะกว่ายังไม่บุกเลยนะเนี่ย
เรามาน้อย
เกาะกลุ่มอยู่เลยเออ เล่นอะไร
ก็ผมอยู่แล้วมันเล่น ไม่กล้าไงไม่กล้ามา
อมยิ้มนะ บัฟเด็กแหละ
เสียดายปะ
ไปไหนวะน่ะ
ล่วงล่วงไปแล้ว
ตาย นี่หนีอยู่นั่นนะโอ้ย ของฟ้าน้ำเงินมาไม่ทัน
เป็นไรหรือ เฮ้ยไม่ หนีเว้ย
แต้มนำไหมเนี่ย
เอา ใบแล้วใบแล้วอมยิ้ม
มีคนมาระเบิดไก่
ใช่ใช่
ยังไม่ได้ไปตีปั้นเลย
อืม
เอาโนโฮก็ได้โนโฮก็ได้โอ้โห ล่วง อมยิ้ม อมยิ้ม อมยิ้ม
ไดมอนด์คิงตีไก่เลยจ้า ไป
บักอะไรใส่ เดมอนคิงเหรอไอ้ไม้วิ่งเข้าบ้านเหรอ
เรียบร้อยแล้วตายแล้ว ปานเงินผมมาพอดี โอ้
เราไม่มีคนมาตีปั้นเลย ล่วง คิง ดีห้าล้านเหรอครับพี่ ดีห้าล้านแล้วเหรอครับพี่ตีปั้นหน่อย
สวย
แดงจะหมดว่ะ
เอากี่เมกนะสิบห้าละค
สิ่บห้าไปเลย
อยเล่นได้
มันมีอ่ะปาล์มมันต้องดูในเออ ยูทูบ อ่ะ ผมก็จำไม่ได้
สิบข้อสิบข้อรายเดือนใช่ไหม
มันตรงนั้นมัน มันไม่มีนั่นหรือเปล่า
ไม่สัญญาณอะ
ของผมยังเล่นได้เลย
เอาไปทำแดงกันนะ
เหรอ
อืม
หรือว่าเอา ก็ของอะไรของของฟูเหรอ
มันแล้วแต่สัญญาณอะ
ผม เอ เอส อ่ะ เอ เอส ที่ส่งไปอ่ะ
แล้วแต่สถานที่แล้วแต่ ทำแดงกันอยู่ ไดโน เข้มเข้มเลย
จะซื้อเน็ตทูก่อนนะ
ไอตอนนี้ใช้ของอะไรนะ
ลองดู ไม่ดีก็ทิ้งไง เอ เอส
อืมตรงตรงผมมา
แดง
เอ เอส แดง ร่วง โอ้โหเหี้ยสะท้อนผิดไอ้สัตว์ <laughs> โคตรกะ ไปตีปั้นรอแล้วกัน โหไม่มี
นำไหมเนี่ย
นำเข้ามาแล้วเราผมเล่นอยู่กับสามคน
มันเยอะจัด
โอ้โหไอ้เหี้ยโดนปั้นตีไอ้สัตว์ damage แม่งช่วยปั้น เราเราคนเยอะเยอะแต่หมอนะไม่ได้ไม่ได้เยอะคนกดยานะ
ใช่
<laughs> เยอะเยอะจริง
มาเข้าบ้านเข้าบ้าน
อืมร่วงไอ้สัตว์
ผมยังไม่ได้ไม่ได้แลกยันจีนเลย
อยู่ในบ้านเราเหรอผมตีปั้นอยู่
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน ผมเอาบ้านก่อน
ตีปั้นก่อนนะตีปั้นรอ
ผมเจอหมอเจอนูสองเอา ปั๊มยาไม่ทันนะ
ปานฟ้าออกไอ้สัตว์กูตายก็ได้อีกที ปานฟ้าออกนี่ปล่อยเมาส์เลยนะ <laughs> ผมตีตีปั้นอยู่คนเดียว
ครับผมไปแล้ว จะได้ฟาร์มหลุดอีก
อืม
จะแตกแล้วพันจะแตกแล้ว
เดี๋ยวผมคิดก่อนเอากี่เมกดีวะค่อยเล่น
ถ้าเอาสิบห้าไปเลยเดี๋ยวเนี้ยเดี๋ยวผมส่ง YouTube ให้ไว้ปาล์ม มันมันแล้วแต่โปรอะซื้อซิมใหม่ก็ได้ซิมเปล่าๆอะแล้วก็เดี๋ยวเติมเงินใส่ซิมเอาแบบผมอะรายเดือน ตอนที่ผมทำนะ ยิงปั้นเลย
ด้วยจะทำแบบนั้นนะตอนนี้
อืมแบบจ่ายทีละเดือนไม่ต้องจ่ายรายปีจ่ายรายปีมันแพงไปหน่อยอะ
มันสัญญาณไม่ถึงหรือเปล่าฟาร์ม ของผมนี่ใช้ทุกอาทิตย์เลยนะเนี่ย
ไม่เป็นไรลองเดือนละ ลอง เดือนละ อัพขึ้นมาอัพขึ้นมาถ้ามันช้าอัพขึ้นอัพขึ้น อัพไปอัพมาเดือนละพันเนี่ย
อืม อืมเฮียล่วงไปดีสัตว์ล่วงไปดีแต่ตัวล่วงไปดีเฮียเข้าบ้านไอ้เฮียเอ๋ยมันไอ้สัตว์
ปั้นก่อนปั้นปั้นจะแตกละ
โอเคตีปั้นก็ได้
แตกละโอเค งัดมัน
ยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่ยังอยู่โอ้โหปาดฟ้าออกปะเนี่ย โอเคกูตายไม่ได้ไอ้สัตว์ แดงหมดปะเนี่ยแดงไม่หมดเลย
แดงหมดแดงหมด
โอ้โหแม่งอยู่กันเป็นขโยงเลย ไม่รู้จะยิงตัวไหนก่อนเลย โอ้โหเข้าไปคือแบบโดนตัวละดอกตัวละดอกก็ตายแล้วอ่ะเนี่ย
ปันปั๊มไม่ทัน
กลับมาอีกทีหลังปีใหม่เอ้ยหลังสงกรานต์ก็หมดพอดีมั้งยา
นี่เข้าหมออีกแล้วเข้าหมออีกแล้ว
เก่งจริงๆเลยนะ
เดือน ละสองร้อย
เออใช่เดือนละสองร้อยสามร้อยอ่ะนั่นแหละปาล์มผมใช้งั้นแหละ
สิบห้า ห้าเมก
อืม อ่าไอ้เหี้ยนี่มาเอาตายสัตว์อ๋อแดงหมดไอ้เหี้ย
แดงหมดเหมือนกัน
ถ้า ถ้าถ้าสิบห้าเมกไม่ไหวก็อัพเป็น
โอ้สิบห้าครับ
กี่เมกอะสามสิบ
พอแล้วสิบห้าเหลือๆเลย สิบห้าเหลือจริง
จริงด้วยเนี่ยเออ
จริง เหลือๆเลย
เดี๋ยวไปซื้อซิมก่อน
สิบเมกผมดูหนังพันแปดสิบ เอช ดี ได้สบายเลย ท้องร้องว่ะหิวข้าวมากเลย
หรือมันเกี่ยวกับพื้นที่ไม่ค่อยมีเน็ตอะ
พื้นที่ด้วย
เออเน็ตไม่ค่อยมีว่ะโทรศัพท์ขึ้นสองขีดเอง
อ๋อนั่นแหละมันอยู่ที่สัญญาณแถวๆนั้นด้วย
ไม่ใช่เน็ตดิไอ้คือ
น่าจะพื้นที่แหละนั่นน่ะ
พื้นที่พื้นที่ ตายวะ
ถ้างั้นต้องเปลี่ยนใช้ทูแล้วเนี่ย
ลองดูต้องลองดูก่อนนะผมบอกไม่ถูกจริง
บางบางที่นั้นสัญญาณมันเข้าไม่ถึงไงตรงหอที่เราเล่นอ่ะ
ๆอืม
อืมขีดเดียวนี่ลืมดูเลยลืมดูไอ้ซิม
เย่ ก่อนซื้อน่าจะไอ้นี่ น่าจะ ลองดูที่ก่อน
เดี๋ยวลองเอาซิมทูมาเสียบดูก่อนนะ ว่ามันแรงปะ ถ้ามันขึ้นเต็มก็คือก็คือมีสัญญาณ
อืมต้องลองสักพักด้วยนะไม่ใช่ไม่ใช่จะแบบ
ก็เล่นได้
ไม่ใช่จะแบบเอาเลยอะ โดนสกรรม
มันไม่ตีวะเนี่ย หมื่นนาที
กูให้มึงสิบเก่งเลยสัตว์โดนลุมก็ตายไอ้เหี้ย โอ้โหสะท้อนพินโคตรดีไอ้สัตว์เอ้ย
เป็นไงล่ะพิน
ดู อ๋อพินเซ็ตดีนี่หว่า เอาเรื่องอยู่นะ
โดนวิ่งมองเลยไอ้พินเนี่ย
อืม โอ้ถึกเว้ย ลุมลุมยิงผมดิ เฮียโอ้โหไอสัตว์ลุมยิงกูไม่ตายกูยิงตายเฉยเฮียเอ๋ยควายเออแด่อ้าวตายหมดไอสัตว์ ไอเฮียกูยิงตายห่าหมดเลยลุมกูสี่ห้าตัวยิงกูไม่ตายไอเฮีย
แต่มัน
โคตรเอ๋ยเฮีย สะท้อนอีกไม่ได้ไอสัตว์อืม สัตว์ยังกระซิบคอมตะกี้เนี่ย ยิงหมัดก่อนเลย สวยครับปัดฟ้าออกวะโตไป ลาก่อย เห็นแล้ว
แล้ว
ปล่อยเมาส์เลยอ่ะ
ผมใบมาแล้วผมใบมาแล้ว
ไปหวังเลย
ตายวะเออ
ผมใบมาแล้ว
เอา
อ่ะจัดมัน อ้าวเจอปั๊มเลือดทันไหม
ปาไม่น่าหลุดเลยแล้วมันชอบหลุดตอนนี้นะ
เออใช่
หลุดตอนแบบเริ่มวอร์นะ
ปั๊มปั๊มไม่หลุดมันเลยอ่ะ
มันดิ
คนลดเลือดให้
รถเกาะให้
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปหาซื้อซิมก่อน
สั่งซื้อแบบซิมแบบเซเว่นน่ะ <coughs> ห้าสิบบาทอะมาแบบ มาใส่แบบขำๆก่อนน่ะมาลองก่อนไม่มันซิมมันไม่กี่บาทเองแล้วสมัครโปรอะ
จริงปะ
มันจะไอ้นี่เว้ยมันจะมันจะใช้ได้ถ้าเปิดเปิดซิมใหม่มันจะใช้ได้หกเดือนถ้าผมจำไม่ผิดอะไอโปรพวกนั้นอะ
ลุมหาย
ตายได้
มา test ก่อน ว่าเดี๋ยวว่ากันพรุ่งนี้แหละพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ไม่ได้ลงอะดิพรุ่ง
ขี้เกียจละ
พรุ่งนี้ไม่อยู่ ไม่อยู่ยาวเลย หายหน้าไปเลยอะผมอะ
เอาโน้ตบุ๊กไปด้วย
โน้ตบุ๊กอยู่บ้านอะดิ แต่ก็น่าจะได้อยู่มั้ง
จะได้แดงอีกรอบ
ได้แดง
เสร็จ
วันนี้นินมันไม่มาเลยนี่วันนี้ ไม่ได้ใช้ยาแก้เลย นี่ขนาดคนมันมาไม่ครบนี่ มีแดงกัน เอาจอ จะกินข้าวกับอะไรวันเนี้ย เดี๋ยวเราทำให้กินเด้อ ไม่ต้องไปซื้อหรอก
โดนลุม
กำลังเดินไปแดงแล้ว อืมเหี้ยพินลดลด damage กูด้วยสัตว์ อืมยก ล่วงไส้ควายสองหมื่นห้า ไปแดก ไม้จ๋า โอ้ไม้จ๋า
อืมเร่งเร่งแดงกันใหญ่ ไม่มีใครตีหมอ
อืมไอ้เหี้ยจะมายิงกูโดนกูยิงตายควายเอ้ย <laughs> กะแอคซะหน่อยไอ้สัตว์ เหี้ยไม่เคยได้แอคกับกูเลยมึงเนี่ย
โอ้โหโดนอะไรเนี่ย
โดนกูตลอด โคตรน่าสงสารเลยเหี้ย อืมล่วงไปแล้วไอ้สัตว์เอาไปนัดเดียวมึงอะเอาแบบนัดเดียวแบบคมๆล่วงไปแล้วบัฟเด็กล่วง ใครมันตีหมอกูอีกอะตั้งนาทีท้ายได้ก่อน ไหนยิงหน่อยดิ ยิงหน่อยดิแม่งมีนินรถเกาะให้อีกไอ้สัตว์
อืม
โอ้ยห่วงเลย อุตส่าห์กดตีห้าล้านมาเลยเนี่ย อืมล่วงไปซะสองหมื่นสี่จ้ากูจะโดนพินสะท้อนอีกไหม นึกว่าจะโดนไอ้สัตว์ ยิงแม่งไอ้ที่นั่นน่ะยืนหลังพวกเขาเลย
อืม
อืม ตาย ถ้าไม่สองไม่สามตัวเอาผมไม่ค่อยลงหรอกพวกมัน
ลุมลุม
ลงไว้ก่อน
ลุมไปก่อน
อ่าจบแล้ว <laughs> ไป